ในตอนที่ แปด นะครับ เราจะมาสร้างท่อนะครับ จากเครื่องมือ PRODUCT-CONNECT นะครับ extension เสริมที่พัฒนาโดยบ้าน SketchUp ของเราเองนะครับอ่ะทุกคนก็ล็อกอินเข้ามาเลยนะครับนะ ก็เข้าสู่ระบบครับอย่าลืมสมัครสมาชิกนะปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นครับเราก็มาเลือกนะ เราสามารถจะเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ แบรนด์ต่างๆนะครับ ที่แบรนด์ต่างๆนะครับ เราจะมีแบรนด์ให้เลือกนะครับ แล้วก็ให้มาที่ พี บี พี นะครับ พี บี พี นะครับปึ๊บ มันก็จะมีท่อให้เราเลือกเห็นไหมครับ เยอะเลย ให้เราเลือกท่อนะครับนะผมเลือก พี เอ็น สิบ ครับ แล้วก็มาดูว่า พี อี หนึ่งร้อย พี เอ็น สิบ นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับอ่ะหมายเลขสองนี่ครับ พี อี หนึ่งร้อยเห็นไหมครับ แล้วก็ พี เอ็น สิบ มองหาดูดีๆครับ นี่ครับ เจอละ นี่ครับ พี อี หนึ่งร้อย พี เอ็น สิบ อ่ะ เริ่มต้นจากท่อขนาดเล็กครับ คือ สามสิบสอง ครับ คลิก วาง สี่สิบ คลิก วาง ห้าสิบ คลิก วาง หกสิบสาม เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ ครับ คลิกวางเลยครับ เรียบร้อยได้ละอ่ะ ปิดไปก่อนครับ เพราะเอาแค่นี้พอ เห็นไหมครับ ได้ละ ก็ถ้าเราเอาตัว Text Tool ชี้ครับ มันก็จะขึ้นชื่อเป็น component มาแบบนี้ครับ อ่า ทุกคนคิดออกไหมเรานึกออกเนาะว่านี่คือ component ที่ทำไว้แล้วครับ แยกออกมาทีละตัว ซึ่งจะต่างกับวิธีแรกนะที่เราสอนในคลิปที่ผ่านมานะครับ คือท่อตัวเดียวเนี่ย มันจะขนาดนะครับต่างๆไป โอเค ต่อไปครับ เราเช็คแกนก่อนครับ เข้าไปข้างในนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในครับ แล้วเราก็เช็คแกนครับ เห็นไหม แกนมันครับ นี่ครับ แกน โอเค แกนผิดถูกไหมครับ ให้เราเลือกทั้งหมดครับ แกนน้ำเงินวิ่งขึ้นถูกไหม ให้เราหมุนท่อเลยครับ ถ้ากรณีนี้ครับ เราหมุนท่อเลย ล็อกแกนครับ ซ้ายเขียวขวาแดง กดคีย์บอร์ดนะ ซ้าย ซ้ายเขียวขวาแดง อ่ะ คลิก คลิก ดึงขึ้นเดี๋ยวนี้ นี่ครับ เราก็ได้แกน อ่ะ นี่ครับ เลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ครับ ซ้ายเขียว คลิก แล้วก็คลิก อ่า ตั้งท่อขึ้นมาครับ ท่อต้องมีแกนน้ำเงินวิ่งขึ้นนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ยากครับ เราเสียเวลาทำ collection ดีกว่าเขียนซ้ำนะครับ หมุนหมุนเหนื่อยกว่าอีกนะ เออ เอาไปคลิกครับ แล้วก็ปึ๊บนะ แล้วก็ จริงๆมันมี plugin ช่วยในการเปลี่ยนแกนนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนมันมี plugin ช่วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เอาพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ ง่ายๆครับ ล็อกแกนครับ คลิกแล้วก็ อ่า โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ได้ท่อมาแล้ว ต่อไปคลิกขวาครับ ดูครับ ไม่มีเห็นไหม ไม่มี reset scale ไม่มี scale definition แปลว่าของจริงหมดครับ คลิกขวา โอเค คลิกขวา คลิกขวา นะครับ มันเป็นตัวจริงหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ จากนั้นครับ เป็นไปได้ผมแนะนำว่าท่อควรจะมีความยาวเท่ากันหมดนะ คือ คือถ้าท่อเนี่ยที่เป็น database เดียวกันน่ะ ความยาวเท่ากันหมดจะดีมากครับ นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าความยาวเท่ากันหมดนะมันจะดีมากครับ ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย มันจะ มันจะอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค โอเค ก็น่าจะเท่ากันหมดนะครับ ตอนนี้ดูนะ นี่นะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับ โอเค เอาละ จากนั้นครับ เราก็มาที่นี่เลยครับ VBO นะ กดปุ๊บ นะครับ ล็อกอินครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็ในตอนนี้นะครับ จะเห็นว่า เอ่อ ถ้าเรากลับไปดูตรง Collection Editor ครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เรามีตัวเดิมไว้ที่มัน ที่มันกำหนดไว้แล้ว คือไซส์เรียบร้อยแล้วครับ นะ อ่า นะครับ แล้วก็เรากำหนดท่อไว้นะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะลองทำต่างหากเลยนะครับ ทำต่างหากเลยเพื่อจะให้มันเป็นท่อที่ ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เองนะครับ วิธีการทำใหม่นะครับ ก็ง่ายมากครับ เราลองทำอีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็ new ครับ มาที่คำสั่งครับ new นี่ครับ แล้วก็สร้างเลยครับ เราก็ทำท่อขึ้นมานะครับ เป็น เอ่อ เราเอา อ่ะ ถ้าเราเปิดไปที่ตัว view data นะครับ ของ PRODUCT-CONNECT นะครับ เราก็กดตัวนี้ กด view data นะ กดตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ copy ครับนี่นะ ชื่อครับ นะครับ ท่อนะ ก็เป็นท่อ เอช ดี พี อี ยี่ห้ออะไรล่ะ อ่ะ นี่ก็ได้ครับ เอาเป็นท่อ เดี๋ยวมีอะไรดีให้ให้มันเป็น นี่ครับ อ่ะ ท่อ พี อี ร้อย พี เอ็น สิบ นะครับ แล้วก็เราก็เอายี่ห้อมาใส่ครับ ยี่ห้อนะ อ่า อันนี้ก็เป็น เอาเป็นบริษัทนะครับ อ่ะ ไปเข้าไปนะครับ ราว นะ แล้วก็คนทำคือใครครับ เอส เค เอส ละกันนะ แต่ผมเองครับ แล้วก็ category ก็คือ plumbing P นะ แล้วก็กด plumbing อ่ะ จากนั้นครับ เราก็มาใส่ขนาดท่อครับ size อ่ะ โอเคครับ ก็แน่นอนครับ มันเริ่มจาก สามสิบสอง ใช่ไหม แล้วก็มาเริ่มจาก สามสิบสอง ครับ คือประปาเนี่ย น่าจะเป็นท่อเล็กอย่างเดียวนะครับ ก็กดบวกครับ ก็เริ่มแรกคือ สามสิบสอง มิล เห็นไหมครับทำเหมือนเดิมเลยครับ ต่อไปครับสามสิบสองแล้วอะไรต่อครับ สามสิบสองก็เป็นสี่สิบ มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็บวกครับห้าสิบมิลลิเมตร ต่อไปครับหกสิบสามมิลลิเมตร ต่อไปครับ เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตร นะครับ แล้วก็เก้าสิบมิลลิเมตร ตัวนี้คือตัวขนาดนะครับ ต้องเท่ากันนะ ต้องเป๊ะนะครับ อันนี้ต้องตรงนะครับ ถ้าไม่ตรงนี่มันจะ error นะครับ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ จากนั้นมาครับ เราก็ไปที่ pipe ครับ แต่คราวนี้นะครับ ที่ pipe เนี่ยนะครับ เหมือนเดิมนะ เราก็ดูดครับ กดบวกครับ add เพิ่มครับ แล้วก็ดูดครับ pick on the model จิ้มตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ มันคือท่อสามสิบสองครับ แล้วก็ล็อกให้ตรงกับสามสิบสองครับ นี่นะครับ ล็อกให้ตรงกับสามสิบสอง จากนั้น base size ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการให้มันสเกล เราไม่ต้องการให้มันเปลี่ยนขนาดท่อนะครับ ให้เราพิมพ์ base size เท่ากับศูนย์เลยนะครับ ไม่สเกลนะครับ ก็คือให้มันไม่สเกลนะ คือไม่ให้มันสเกลขนาด diameter เปลี่ยนไปครับ ให้มันล็อกไปเท่านี้สามสิบสองเลยนะครับ ก็กด add ครับ อ่ะลองดูก่อนนะ ลองดูก่อนนี้นะครับ save โอเคครับ เราลองลากดูครับปึ๊บไป อ่ะลองดูดิ make group ครับ เรียบร้อยนะ make group แล้วไปกดครับ play นะ play <laughs> ปึ๊บ อ่า แล้วก็เรามาดูกันดิ มันจริงไหมสามสองอ่าลองดูครับ อ่าสามสองครับ แล้วเราก็ลองลากดูนะครับ ก็ท่อสามสองจริงไหมนะครับ อ่ะ กดครับ dimension โอ้ มันอย่างเงี้ยเอาลากดีสอแล้วกันง่ายดีครับสามสิบสองมิลครับ พอดีเป๊ะ เห็นไหมครับ ดูตรงนี้ครับสามสิบสองมิลเห็นไหมครับ ดีสออ่า เห็นไหมครับ นี่คือหลักการง่ายๆครับ เสร็จละทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหมมันจะมีวิธีนี้ครับ มันจะมีอะไร ชื่อท่ออยู่ด้วยครับ อ่ะทำให้ครบดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายครับ หลายคนจะนึกภาพออกแล้วว่าเออ เออ วิธีนี้มันดีกว่านะ มันทำให้เราเห็นท่อนะครับ จริงๆครับ อ่ะ มาที่ pipe ครับ จากนั้นมาก็บวกต่อครับ ดูดครับ สี่สิบ ครับ ก็เลือก สี่สิบ แล้วตอนนี้ base size คือศูนย์นะครับ ไม่ต้องมีครับ แล้วก็กด add ต่อไปครับ กดบวกต่อครับเอ่อห้าสิบ ก็เลือกที่ ห้าสิบ ครับ base size คือศูนย์ครับ add เห็นไหมกดบวกครับ ดูดครับ หกสิบสาม ครับ เลือก หกสิบสาม ครับ นี่ไง แล้วก็ศูนย์ครับ add ต่อไปบวกครับ ดูดเหมือนเดิมเลย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ศูนย์ add บวกครับ ดูดเหมือนกัน เก้าสิบ ไซส์คือ เก้าสิบ base size คือ ศูนย์ ครับ add กดบวกครับ ดูดครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ นะ แล้วก็เลือกท่อ หนึ่งร้อยสิบ ครับ จากนั้น base size คือ ศูนย์ ครับ แล้วก็ add ครับ อ่ะ เร็วๆเลย แล้วก็ save ครับ and exit ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะครับ ง่ายมากๆเลยครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม เราต้องทดสอบถูกไหมครับ เราก็ลองมากดครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนท่อดูครับ สี่สิบ play ผมเรียกว่า play นะ <laughs> มันสนุกดีครับ เรียกว่า play ปุ่ม play ครับ อ่ะ คลิก แล้วก็กด play ครับ apply to selection ปึ๊บ อ่ะ เปลี่ยนไหม อันนี้คือ สี่สิบ ใช่ไหม ลองกดดูดิ อ่ะ เปลี่ยนครับ คลิกครับ แล้วก็กดเลือกครับ เป็น ห้าสิบ play โอเค เปลี่ยนไหม เปลี่ยนครับ คลิก แล้วก็ หกสิบสาม ครับ apply to selection ครับ ปึ๊บ โอ้โห เปลี่ยนครับ แล้วก็ลอง เก้าสิบ ดู play ผมเรียกว่า play นะ มันสนุกดีครับ มันเหมือนปุ่ม play นะ โอ้โห เก้าสิบ ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสิบ ครับ แล้วก็ play สังเกตนะครับว่าวิธีนี้ครับ เราจะได้ท่อที่มีขนาดจริงๆขึ้นมา แล้วเปลี่ยนชื่อได้ครับ ซึ่งมันดีกว่าแบบเดิมถูกไหมที่ทำในคลิปที่แล้วที่ผ่านมาคือท่อตัวเดียวแล้วก็สเกลผ่านกันนะครับ ไปเรื่อยๆ มันจะไม่มีขนาดท่อที่แน่นอน หลายคนยังงงอยู่นะครับ อาจจะลองเปรียบเทียบนะ เดี๋ยวผมจะเซฟก่อนครับ ออกคำสั่งเซฟ แล้วผมก็จะไปเซฟไว้นะครับ ที่ตัว training ที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะได้ไหมครับว่าเราทำไว้แล้วก็คือตัวนี้ all นะครับ ผมก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็ each ครับนะ ผมเรียกว่า each ทีละตัวครับ ให้ต่างกันนะ โอเค แล้วก็เซฟ โอเค เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ ว่าถ้าผมไปที่ดาวน์โหลด แล้วผมก็ไปดาวน์โหลดตัว all มา แล้วก็ no นะ ไม่ไม่เซฟตัวเก่าครับ วิธีการคือเวลาผมกดตรงนี้นะ แล้วผมเลือกท่อครับ เก้าสิบ เห็นไหมครับว่าถ้าผมกดวิธีนี้ ท่อของผมเนี่ยจะขนาดเปลี่ยนก็จริงครับ แต่แต่อะไรครับ แต่เวลาเปลี่ยนแล้วปุ๊บเนี่ย ชื่อท่อของผมเนี่ยมันจะมีการ เห็นไหมครับ ไม่มีการกำหนดขนาดท่ออ่ะ เออ มันก็ทำให้เรางงถูกไหมครับดังนั้นเองเนี่ยก็มีอยู่สองวิธีถูกไหมครับ วิธีแรกก็คือใช้ท่อตัวเดียว แล้วก็สเกลนะครับ เห็นไหมมีไซส์อยู่ แล้วก็ pipe ตัวเดียวครับ pipe ตัวเดียวนะ แล้วก็สเกลนะไปดูคลิปที่ผ่านมานะนะครับ ผมสอนไปแล้วนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยต่อไปนี้ครับ มันอยู่ที่เราจะเลือกครับ อ่ะ ผมจะโหลดครับ แล้วไปเอาตัว each มา สำหรับผมนะ ผมคิดว่าใช้วิธี each เนี่ยจะดีกว่า เพราะว่าเหนื่อยครั้งเดียวครับ แต่มันจบ ทำให้เราสามารถจะรู้เลยว่าท่อของเราเนี่ยเป็นเบอร์อะไรนะครับ ในคลิปนี้ทุกคนจะเห็นนะครับว่าเราสามารถทำท่อได้สองแบบ ซึ่งก็เลือกเอาเองนะครับนะในตอนต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มใส่ fitting ทีละตัวนะข้องอครับนะอุปกรณ์ต่างๆนะ ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆครับ